ย
มันไม่ใช่เหล็กอ่านั่นเหล็กบางเหล็ก
เด็กบางคลิปเลย
นี่เหล็กหนา
นายนายคุณ คุณบุญจะแซงเลยนะจะแย่แล้วนะ เอาเนี่ยเอา
อันนี้ของช่างพงบอก เจ็ดนาทีครึ่งแล้ว
อย่างนี้นะ
ถ้ากัดไปก็เอาไปให้แม่มาต่อยด้วย
เอาเอา
โอ้ฝีมือช่างพงนะพี่
นี่ก็ไปไวเนาะ
ผมก็ คือไม่อยากให้เพื่อนแบบต้อง
นะครับเอฟ
ต้องไอ้นี่นะผมก็เลยมานั่งดมดมควันธูปด้วยกันนะนะ
ซีทุกท่าน ทูบบอก
ใช่ขนาดช่างพงก็ต้องทะลุนิดหน่อยนะสิ
นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้ช่างพงก็ทำการต่อเหล็กนะ เอฟ ซี
ไฟมันแรงเกินมั้งช่างพง
เซียวอันนี้เซียวจบคลิป
ครับคลิปนี้สวัสดีครับ
นะ
ช่างพงตัวนี้คือเหล็กเหล็กตัวขวางบ่หรือว่าตัวยาว
เอาของช่างพงไปให้แม่มาต่อยพร้อม
เหล็กขวางไว้ไง
อืม
เอาหมุน
โจยังหมูมา
ที่ช่างพงกำลังเชื่อมอยู่ตอนนี้ก็เป็นเหล็กตัวขวางด้านบน
พุษาเด้อไอ้โจ
เราไปที่หลังนู่นที่ไปจุด
เออ
เราเลยมาช้ากว่า
เดี๋ยวช่วยจับช่างพงก่อน
อ่าช่วยจับนะกัปตันงานหนัก
อ๋อ
มือกับตันใน
นะ
ต้องช่วยเหยียบ
มือควันออกอ่ะ
ต้องช่วยเหยียบนะนี่
เหยียบมือเด้อ
เหยียบไม่สนิท ใช่ไหม
ไม่
เครื่องเหล็กติดกันมา
ควันได้ไหม
ทีมงานของเรานะครับช่างพงเฮ้ย นะครับ เอฟ ซี สี่สหายเรามีตู้เชื่อมทั้งหมด สามลูกนะทุกท่าน แต่ว่าเราเอามาใช้แค่ลูกเดียวเพราะว่ามันใช้ไฟเยอะนะ
เนาะ อืม
ไฟมันจะไม่พอ
แต่พร้อมกันไม่ได้
ระวัง
นะครับ
อืม
ใจผมอะผมอยากจะเชื่อมทีเดียว ผมว่าสามตู้ไปเลยนะแต่ว่าไฟมันไม่พอ อนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องมีเครื่องปั่นไฟเคลื่อนที่นะที
ต้องใช้คนละเครื่องเลย
ก็อาจจะลากไปเลยนะครับ ถ้าว่าเป็นงานใหญ่นะ อ่า
อืม ไปเอาที่วัดนี่ก็ได้อะ
อันนี้เชื่อมทีละสามเส้นสามเส้นเนี่ยว่าจะไว
วัดอาจารย์โพนี่
อันนี้ก็เป็น สายกาวนะสายกาวที่ช่างพงซื้อมาเมื่อวานนะครับก็หนีบง่าย ปกติจะเอามาเย่ๆไว้บางทีมันหลุดง่ายนะทุกท่านนะ งานต่อเหล็กนี้ต้องเป็นงานที่ละเอียดนะทุกท่านถ้าเชื่อมไม่ฝีมือเนี่ยเหล็กก็จะทะลุนะครับ ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เนี่ยว่าผมไม่ฝีมือเนาะ
ฮะ ฝีมืออยู่
กัปตัน
ครับ
ยิ่งฝีมือ
<coughs>
เออช่างพงทำกับกับฝีมือกัปตันเด้อ
ผมไม่อยากให้ช่างพงต้องแก้นะผมก็เลยไม่เชื่อ
อืม
ว่าช่างพงแกเรียนรู้ประสบการณ์จาก YouTube มาหลายเดือนแล้ว
<laughs>
หลายปีแล้ว
ใช่
กัปตันและกัปตันล่ะ
ผมก็ดูบ้างครับ แต่ทำไม่ได้เหมือนเขา
<laughs> ทำแต่งานหนัก
<laughs> นะครับ นะ ถนัดพวกงานหนักๆครับ งานจับหัวเสาอะไรแบบนั้นนะถนัด มีที่ใส่หมวกโม่งนี้ก็ไม่ใช่ใครนะทีเป็นน้องเค้กนะ
มานะ
ลูกชายลุงถนอมนะครับวันนี้ก็มาช่วยงานนะ
อ่าน้องเค้กสอบ ทำไมไม่เปิดหน้าเปิดตาหน่อยสิกัปตัน
ได้มา
ที่ช่างพงจะต้องต่อเนี่ย
สาม ได้มากี่
แนวขวางนี้ก็จะต้องใช้สองเส้นนะที
สาม สี่ครับ
ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง
งานนะ
แล้วเราก็จะพาด
อ่า
สี่ตัว
พาดยาวเป็นเส้นเป็นเส้นลงมาทีหนึ่ง
ก็ติดตั้งที่สองนะครับผม
นะครับ พาดยาวเนี่ยไม่แน่ใจว่า จะถึงหรือเปล่า
นิดหน่อย
พาดยาวนี่เราต้องใช้เหล็กกี่เม็ดครับช่างพง
ได้ลืมตาดิ
แปดเมตรครับ
ตัวตัวยิงไปหลังอะนะ
หกเมตรเลยเส้นหนึ่งเลย
เส้นหนึ่งสุดพอดี
เอาค้อนลงมาหน่อยค้อนตีอยู่ไหนวะ
นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวขอในช่างพงก่อนนะที งานบริการไว้ใจได้
โอ้โห อืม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 
มันตรงบ่มันตรงบ่เลย
เสร็จไปแล้วหนึ่งเส้นครับ เอฟ ซี ยกเลยไหมช่างพง
เนาะ โอ้ไม่ตรงเลยเนาะเบี้ยวเนาะ
เฮาบ่แต้มซะก่อนบ่ชิดชิดชิด
เหยียบหน่อยเหยียบนิดหน่อย
เบี้ยวนิดหน่อยนะเบี้ยวนิดหน่อยครับผม
ตรงบากมัน
พอพอ
อีกนิดนึง
ตัดเหล็กแล้วที
นิดนึง อีกอีก
ถ้าตัวกัปตันขึ้นจะหนักกว่านี้นะกัปตันน้อง
เดียวเลย
มาผมเองดีกว่า
เค้กมันเล็ก
อาจารย์ลง
น้ำหนักไม่พอ
เหยียบนิดนึง
เออ
ให้เขาเขาฝากซื้อของนะ
ได้แล้ว
ไหนไหมขึ้นทีเดียวได้เลย
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีก
ผมด้วยได้แล้ว ได้แล้วมั้ง
อีกนิด
อ้าวถ้าไม่พอเอาโกโก้ไลท์ขึ้นมา
ให้ผมขี่หลังไหมกัปตัน เพิ่มน้ำหนัก
ได้แล้วมั้ง ถึงแล้วช่าง
นิด เดี๋ยวนะผมเข้าไปใกล้ๆ พอแล้ว เรื่องเรื่องแล้ว
ได้แหละช่างพง ขึ้นเลยเหรอ
เดี๋ยวดัดก่อน
เฮ้ย
โอ้ยเสาล่มเด้อ
ถูกฟังเหรอ
นี่อยู่มันเบี้ยวอะไรนี้ เบี้ยวลำขวางเลย เดี๋ยว นี่
เจ๋ว อาจารย์เจ๋วมาหอดแล้วเนาะ
เดี๋ยวต่ออีก ต่ออีกเส้นหนึ่ง
ต่อเหล็กเส้นแรกได้แล้วคือก็จะเหลือเส้นหนึ่งนะเพราะว่าเราต้องใช้
แปดเมตร
อะไรไหมแบบนี้บ่
สองแท่งทั้งหมดใช่ นะครับเพราะว่าความกว้าง
เส้นนั้น
คอ
ความกว้างมันทั้งหมด
คอทั้งหน้าเนาะ
แปดเมตรนะครับทุกท่านนะ
คอหน้าคอหลัง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับอัปเดตล่าสุดกำลังต่อเหล็กเตรียมขึ้นโครงหลังคานะครับสวัสดีครับ
เอาเล็กไปเลยเค้ก อ๋อฮะ
เดี๋ยวค่อยถ่ายเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวค่อยถ่ายเพราะว่ามันต่อเหล็กเหมือนกัน
เส้นที่สอง
เดี๋ยวถ่ายตอนยก
เออ
เชื่อมต่อ
เอามาเล็กขึ้นมาดูสิ
โค้งด้านบนนะ
ประมาณนี้ค่ะพี่น้องต้องแค่ไปไปลุงไปได้